คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะตำรวจเนี่ยค่ะขับรถไล่ล่าคนขนยาเสพติดนะคะซึ่งใช้รถของอาสากู้ภัย
อา ครับ
แล้วก็รถห้องเย็น
อืม
สองคันนะคะเป็นรถนำทางคันหนึ่งเปิดทางอีกคันหนึ่งขับตามแล้วตำรวจไล่ล่าข้างในนั้นเนี่ยขนยาเสพติดค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วขับหนีตำรวจมาราธอนสี่จังหวัด เนี่ยค่ะแหกด่านหนีข้ามจังหวัดพอสุดท้ายจวนตัวก็ทิ้งยาบ้าทิ้งรถหลบหนีไปนี่คือภาพจากกล้องหน้ารถที่เราจะเห็นการทำงานของตำรวจนะคะคือ ขบวนการค้ายาเสพติดรายนี้เอารถตู้กู้ชีพลำเลียงยาบ้าเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสระบุรีแหกด่านตรวจแล้วก็ขับฝ่ารถติดนะเข้าตัวเมืองสระบุรีตำรวจเนี่ยไล่ตามไปนะคะจนไปถึงแยกเรือนจำก็ขับย้อนสอน จนกระทั่งมาถึงสามแยกโรงพยาบาลสระบุรี นะคะก็ขับปาดไปปาดมาผ่าไฟแดงที่สี่แยกหน้าสภ.เมืองสระบุรีเข้าสู่อำเภอหนองแคแล้วไปเข้าที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำรวจขับตามไปอย่างกระชั้นคือต้องเข้าใจว่าเป็นรถของอาสากู้ภัยเปิดไซเรนขับหนีค่ะคนที่อยู่บนถนนเขาก็ต้องเปิดทางให้เพราะว่าอันนี้คือเรื่องเร่งด่วนคือหลายคนเขาก็จะต้องเปิดทางให้
ครับ
เนี่ยค่ะตำรวจก็ขับไล่ตามไปจนสุดท้ายเนี่ยค่ะผ่านอยุธยามุ่งหน้าธัญบุรีปทุมธานีพอเห็นโจรจวนตัวค่ะโยนของกลางยาบ้าหกกระสอบหกกระสอบนะคะคุณผู้ชมทิ้งกองขยะในซอยหทัยราษฎร์สามสิบเก้าที่คลองสามวาในนั้นเนี่ยมียาบ้าสองล้านสี่แสนเม็ดแล้วรถคันนี้ไปจอดทิ้งที่ซอยราชอุทิศสี่สิบสี่ที่มีนบุรี เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีรถกระบะคล้ายรถกู้ภัย มารับคนขับรถตู้กู้ชีพออกไป รวมระยะทางที่ตำรวจไล่ตามมาเนี่ยกว่าร้อยกิโลเมตรหนีข้ามสี่จังหวัดค่ะสระบุรีอยุธยาปทุมกรุงเทพนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่แยกห้วยบงสระบุรีค่ะไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกเมื่อวานนี้เขาอยู่ในบ้านเขาได้ยินเสียงรถฉุกเฉินก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าใจเหมือนคนอื่นๆว่าเนี่ยรถกู้ภัยคงจะส่งคนป่วยก็รีบกันนะ
ครับ อา
ออกมาดู
นะคะ แล้วเห็นรถตู้กู้ภัยเนี่ยติดลมเร่งเครื่องเสียงดังเขาเลยออกมาดู
พอออกมาดูเสร็จปุ๊บ ออกมาดูตรงยืนตรง เห็นมันมันเลี้ยวเข้าไปกลับรถในนี้ในนี้
แล้วเห็นเขากลับรถหันหัวออกถนนใหญ่ตอนนั้นเนี่ยรถติดไฟแดงเต็มหมดเลย
แล้วก็ตั้งหัวออกไปถนนใหญ่ แล้วทีนี้รถจังหวะนั้นมันติดไฟแดงรถ
รถกู้ชีพก็เลยพุ่งชนข้ามเลนไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืนดัง
รถเต็มไปหมดเลยมันไปไม่ได้หรอก
สามสี่ นัดค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงรถรถบออ่ะรถกู้ภัยอ่ะมันขี่ผ่าน แล้วทีนี้ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันคงจะไปส่งคนป่วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้รู้สึกว่ามันจะมาติดหล่มตรงเนี้ยแล้วมันเร่งเครื่องเสียงดังไงดังมากเสียงดังมากจังหวะนั้นมันติดไฟแดงรถรถเต็มไปหมดเลยมันไปไม่ได้หรอกแต่นี้มันพุ่งออกไปเลยมันชนชนรถเขาที่จอดอยู่อ่ะข้ามเลนไปฝั่งนู้นอ่ะแล้วก็แล้วก็ผมได้ยินเสียงปืน สามสี่ นัดแค่นั้นเองแต่แต่เราไม่เห็นว่าใครยิงใครไม่เห็นนะก็ตกใจตรงว่ามันมีเสียงปืนอ่ะนะแต่ว่าแต่พอยังเห็นเห็นงี้ก็ก็คิดอ่ะว่าคงจับตำรวจไล่จับยาประมาณนั้นคิดคิดอย่างนี้อยู่แล้ว
เนี่ยค่ะดิฉันว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คงจะสับสนพอๆกันนะคะรถ
ฮะ
รถตำรวจวิ่งไล่รถกู้ภัยแล้วรถกู้ภัยก็ขับรถชนรถคันอื่นแล้วมีเสียงปืนดังเนี่ยค่ะนะคะพลตำรวจตรีชยานนท์มีสติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีบอกว่าตำรวจเนี่ยติดตามแก๊งนี้มานานกว่าหนึ่งเดือนแล้วค่ะจับกุมเอเย่นรายใหญ่แล้วขยายผลจนรู้ว่าแก๊งนี้จะใช้รถตู้กู้ชีพนี่แหละค่ะขนยาเสพติดจากอีสานตอนบนแล้วมีรถกระบะห้องเย็นนำทางจนเจอรถทั้งสองคันนี้ตรงแยกห้วยบงขับผ่านมาตำรวจเรียกตรวจแต่สองคันนี้ไม่หยุดก็เลยเอาปืนยิงยางรถกระบะจนหยุดรถเอาไว้ได้จับผู้ต้องหาได้สองคนค่ะส่วนรถตู้กู้ชีพเนี่ยค่ะสองสามีภรรยาขับรถคันนี้ทำงานอาสากู้ภัยมูลนิธิตบตาตำรวจแอบขนยาบ้าตอนนี้กำลังตามตัวอยู่สองสามีภรรยาค่ะก็คาดว่า สองสาม วันจะออกหมายจับนะคะส่วนคนขับรถนำทางนะคะสารภาพบอกว่ารับงานจริงรับงานมานำทางดูด่านตรวจให้รถกู้ภัยขนยาเสพติดค่ะบัตรอาสากู้ภัยที่ตกอยู่ที่พื้นรถตู้ฝั่งคนนั่งเนี่ยยืนยันว่าคือนายไอซ์ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะกู้ภัยที่ไปรับสองสามีภรรยาหลบหนีนะคะตอนนี้ตำรวจบอกรู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วค่ะ
ครับ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้มั่นใจนะคะว่าจับได้เพราะว่ามั่นใจว่ายังอยู่ในประเทศค่ะ
อือ ฮะ